สำหรับวันนี้นะครับทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มอบหมายให้ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลโดยท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ได้มอบหมายให้ผมนะครับพร้อมด้วยท่านผู้การนครบาลหนึ่งนะครับและคณะพนักงานสอบสวนสืบสวนนะครับร่วมการชี้แจงนะครับเกี่ยวกับคดีหลอกลงทุนโดยกลุ่มของหมอบุญพร้อมพวกนะครับ ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวนี้ผมขออนุญาตนำเรียนนะครับเป็นไทม์ไลน์นะครับว่าเรื่องนี้ก่อนเกิดเหตุนะครับก็ปรากฏว่าในห้วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อปีที่แล้วนะครับมีการที่มีผู้เสียหายมาแจ้งความที่สน.ห้วยขวางหนึ่งคดีนะครับถัดมานะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นับแต่ห้วงเดือนพฤษภาคมนะครับเป็นต้นมานะครับก็ปรากฏว่ามีการมาแจ้งความที่โรงพักสน.ห้วยขวางนะครับอีกหกคดี มิถุนายนแปดคดีกรกฎาคมสี่สิบเก้าคดีคดีเริ่มมีความ ซับซ้อนยุ่งยากมากขึ้นและก็มีผู้เสียหายเริ่มเพิ่มเติมมากขึ้นในห้วงแต่สิงหาคมนะครับมีเจ็ดสิบห้าคดีกันยายนแปดสิบสี่คดีตุลาคมหกสิบคดีและก็พฤศจิกายนนะครับหกสิบหกคดีซึ่งรวมแล้วประมาณห้าร้อยยี่สิบคดี ซึ่งซึ่งในส่วนนี้นะครับทางพนักงานสอบสวนได้รับคำร้องทุกข์ไว้ในเบื้องต้นเป็นเรื่องของพรบเช็คนะครับโดยรายละเอียดทั้งหมดที่ผู้เสียหายมาแจ้งนะครับโดยคร่าวๆในเนื้อหาก็คือว่า หากมีตัวแทนเป็นโบรกเกอร์นะครับมาติดต่อนะครับ ในการลงทุนร่วมกับทางกลุ่มของหมอบุญกับพวกโดยอ้างว่าจะเป็นการระดมทุนในการลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจทางการแพทย์ โดยมีบอกว่าห้าโครงการด้วยกันโครงการที่หนึ่งคือโครงการสร้างศูนย์มะเร็งนะครับย่านปิ่นเกล้าพื้นที่เจ็ดไร่ งบลงทุนทั้งหมด สี่พัน ล้านบาท โครงการที่สองโครงการ Wellness Center ย่านพระรามสามริมแม่น้ำเจ้าพระยา มีการสร้างที่พักอาคารสูงห้าสิบสองชั้นรองรับผู้สูงอายุสี่ร้อยห้องมูลค่าการลงทุน สี่พัน ถึง ห้าพัน ล้านบาท โครงการที่สามครับสร้างโรงพยาบาลในสปป.ลาวนะครับสามแห่งที่เวียงจันทร์สองแห่งแล้วก็ที่จำปาสักหนึ่งแห่ง ต่อมาครับโครงการที่สี่เข้าร่วมลงทุนกับโรงพยาบาลในเวียดนามนะครับโดยใช้งบลงทุน สี่พัน ถึง ห้าพัน ล้านบาทนะครับตามภาพนั่นคือทางฝ่ายของลาวและเวียดนามในโครงการที่เขากล่าวอ้างถึงนะครับและก็โครงการที่ห้าการสร้าง Medical Intelligence นะครับซึ่งทำหน้าที่ด้าน ไอ ที มูลค่าประมาณหนึ่งร้อยล้านบาทซึ่งนะครับถ้าหากมีการร่วมลงทุนแล้วนะครับผู้ที่ร่วมลงทุนในปีหกหกจะได้กำไรประมาณเจ็ดร้อยล้านบาท ปีหกเจ็ดอาจจะได้กำไรเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท ซึ่งในช่วงดังกล่าวนี้นะครับช่วงวันที่สองถึงสี่กุมภาพันธ์ปีหกหกที่ผ่านมา ปรากฏว่าทางหมอบุญนะครับได้สร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเองโดยการออกสื่อนะครับทั้งลงเว็บไซต์ทั้งการให้สัมภาษณ์ลงสำนักพิมพ์ใหญ่ๆนะครับ รวมถึงการบอกข่าวผ่านคนรอบตัวและก็ครอบครัวพนักงานรวมถึงโบรกเกอร์ซึ่งเป็นตัวแทนในการแจ้งระดมทุนโดยอ้างว่าตนเองนะครับมีบริษัทหลักทรัพย์นะครับซึ่งจดทะเบียนถูกต้องในตลาดหลักทรัพย์เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือในส่วนหนึ่งแล้วนะครับซึ่งในตามข้อเท็จจริงเขามีอยู่จริงอยู่แล้วนะครับแต่การระดมทุนดังกล่าวนี้นะครับจะให้ค่าตอบแทนสูงนะครับ มากกว่าสถาบันการเงิน ซึ่งข้อมูลดังกล่าวเมื่อเผยแพร่ออกไปนะครับประชาชนนะครับหรือทั่วไปเนี่ยที่เขาติดตามดูข่าวเนี่ยเขาก็หลงเชื่อและเชื่อว่าการร่วมทุนดังกล่าวน่าจะเกิดผลกำไรตามที่เขากล่าวอ้างนะครับ ซึ่งโครงการในรูปแบบต่างๆที่ท่านเห็นนี่นะครับก็ปรากฏว่าในการทำสัญญาดังกล่าวเนี่ยเป็นสัญญากู้ยืมเงิน นะครับโดยให้ดอกเบี้ยกับทางฝั่งผู้มาลงทุนนะครับและก็มีการจ่ายเช็คนะครับให้กับผู้เสียหายเพื่อชำระหนี้เงินกู้ รวมทั้งจ่ายเช็คล่วงหน้า เป็นค่าดอกเบี้ย โดยหมอบุญเป็นคนลงชื่อในเช็คดังกล่าว และมีภรรยาและลูกเป็นผู้ค้ำประกันเซ็นเช็คหลังเช็คด้วยนะครับเป็นการยืนยันว่าถ้าถูกฟ้องเนี่ยเมียกับลูกก็เป็นหนึ่งในลูกหนี้ด้วยนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับในห่วงแรก มีการชำระดอกเบี้ยบางส่วนบางคนนะครับแต่ถัดมาครับไม่จ่ายเลย นะครับเงินต้นขอก็ไม่คืนเลยนะครับเช็คเมื่อถึงเวลาการชำระ ผู้เสียหายเอาไปขึ้นธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงิน นะครับพ่วงถัดมาครับวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาปรากฏว่าหมอบุญได้เดินทางออกไปต่างประเทศนะครับ ในห่วงเวลา สิบสี่จุดสองห้า เส้นทางกรุงเทพไปฮ่องกงพฤติการเข้าข่ายที่จะหลบหนีแล้วนะครับซึ่งจากการตรวจสอบทั้งหมดนะครับโครงการที่เขากล่าวอ้างถึงเนี่ยนะครับมันไม่มีอยู่จริง นะครับและภายหลังนะครับผู้เสียหายพยายามติดตามทวงเรื่องดอกเบี้ยและก็เงินต้นปรากฏว่าถูกเบียดบังเอาทรัพย์สินไปทั้งหมดเลยนะครับซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวนะครับทางคณะพนักงานสอบสวนนะครับของสน.ห้วยขวางจึงทำหนังสือนะครับมายังบชน.ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับท่านเล็งเห็นแล้วว่าเรื่องดังกล่าวนี้มันผิดปกติแล้วเรื่องแค่เพียงพรบเช็คไม่น่าใช่แล้วนะครับพฤติการนะครับเข้าข่ายนะครับเรื่องการฉ้อโกงประชาชนนะครับจึงมอบหมายให้ผมพร้อมด้วยกับท่านรองสมควรนะครับให้ตั้งคณะพนักงานสอบสวนขึ้นมาสืบสวนเรื่องนี้นับตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งจาก นะครับผลพวงดังกล่าวทำให้เราทราบกลุ่มของผู้ต้องหาทั้งหมดว่าตัวหมอบุญเป็นตัวการนะครับในการออกโครงการนะครับในการคิดเรื่องสัญญากู้ยืมเงินในการร่างสัญญาเป็นผู้ลงมือจ่ายเช็คทั้งหมดนะครับและได้รับประโยชน์ไป ส่วนภรรยากับลูกนะครับเป็นผู้ร่วมในการเรื่องทำสัญญากู้และก็สลักเช็คด้านหลังนะครับเป็นการค้ำประกันนะครับเลขาสองคนนะครับก็เป็นคนที่ทำสัญญาและลงมาเป็นชื่อพยานนะครับและก็เชื่อได้ว่าได้รับส่วนประโยชน์แน่นอนนะครับส่วนกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มพวกโบรกเกอร์นะครับโบรกเกอร์เป็นการนำเสนอนะครับข้อมูลการลงทุนนะครับชักชวนการลงทุนและก็ได้เปอร์เซ็นต์จากการที่มีผู้ร่วมลงทุนนะครับซึ่งในส่วนกลุ่มดังกล่าวนี้จากการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดแล้วนะครับพนักงานสอบสวนได้นำเสนอต่อศาลอาญานะครับขออนุมัติหมายจับ โดยตัวหมอบุญเองเราได้ยื่นหลักฐานเพื่อดำเนินการในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันให้กู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันฉ้อโกงอันมีลักษณะเป็นปกติธุระ สมคบกันโดยตกลงกันตั้งแต่สองคนไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงิน และออกเช็คเพื่อชำระหนี้ที่ไม่มีอยู่จริงนะครับและบังคับได้ตามกฎหมาย นะครับและธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงินนะครับในส่วนของผู้ต้องหาส่วนที่เหลือนะครับอีกแปดคนนะครับก็ได้ยื่นคำร้องขอหมายจับในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันให้กู้ยืมเงินเป็นการฉ้อโกงประชาชนนะครับซึ่งศาลได้อนุมัติหมายจับเมื่อวานนะครับเราได้ในการทำการติดตามจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับทั้งเก้าคนโดยจับได้เมื่อวานนะครับหกรายนะครับส่วนอีกสามรายนะครับก็คือตัวหมอบุญนะครับตอนนี้นะครับเชื่อว่าอยู่เดินทางอยู่ต่างประเทศนะครับส่วนภรรยาและลูกนะครับพวกนี้กำลังติดตามจับกุมอย่างเร่งด่วนนะครับ ในส่วนนี้ที่ท่านเห็นนะครับจากการตรวจสอบและตรวจยึดเรายึดโมเดลต่างๆที่เป็นโครงการนะครับเนี่ยทั้งลาวทั้งเวียดนามทั้งโครงการนี้มันไม่มีอยู่จริงนี่คือการตรวจยึดเบื้องต้นกับสองท่านเห็นที่บนโต๊ะนะครับก็คือสัญญากู้ยืมเงินสัญญาจ่ายเช็คนะครับที่เช็คออกไปรวมถึงทรัพย์สินนะครับกำลังตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดว่านะครับโฉนดที่ยึดมาสามกล่องดังกล่าวนะครับมีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินเกิดขึ้นนะครับแล้วก็การตรวจสอบข้อมูลทรัพย์สินของหมอบุญเองมีรถยนต์ทั้งหมดสิบเก้าคันตอนนี้ ทั้งที่บ้านพักที่ทำการตรวจค้นไม่อยู่สักคันนะครับกำลังติดตามว่าไปซุกซ่อนอยู่แห่งหนใดนะครับในส่วนของที่ดินยี่สิบเอ็ดแปลงอยู่ระหว่างการตรวจสอบทั้งหมดนะครับเพื่อตรวจสอบว่าเป็นที่ดินที่ได้มาหลังจากพ่วงปีหกสองหรือเปล่าโทษทีครับล่วงพ่วงปีหกหกหรือเปล่านะครับตั้งแต่มีการโฆษณาเรื่องนี้นะครับในการที่บอกโครงการไปเพื่อระดมทุนดังกล่าวนะครับ ในส่วนนี้นะครับทางคดีนะครับ เป็นคดีที่ยุ่งยากซับซ้อนและก็เกิดเหตุกับผู้เสียหายจำนวนมากรวมทั้งแต่ละรายนะครับก็จากต่างภูมิลำเนามีการทำสัญญานะครับในสถานที่ต่างๆแตกต่างกันไปซึ่งเข้าเงื่อนไขตามคำสั่งสำนักงานชาติว่าคดีดังกล่าวนะครับอยู่ในอำนาจการสอบสวนของกองบัญชาการสอบสวนกลางรวมทั้งนะครับคดีนี้นะครับเป็นความผิดตามบัญชีท้ายประกาศกคพนะครับของ ดี เอส ไอ นะครับเรื่องกำหนดรายละเอียดลักษณะความผิดที่เป็นคดีพิเศษซึ่งสองส่วนนี้นะครับทางพนักงานสอบสวนของ กองบัญชาการตำรวจนครบาลหนึ่งนะครับโดยผมและรองสมควรจะดำเนินการรวบรวมหลักฐานทั้งหมดก่อนนะครับและก็จะยื่นนะครับให้ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับและสำนักงานชาตินะครับเพื่อพิจารณาในส่วนของจะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องตามระเบียบข้อกฎหมายต่อไปนะครับ ช่วงระหว่างนี้นะครับในการติดตามจับกุมตัวหมอบุญนะครับเราได้ออกนะครับเรสโนติสประสานงานไปกระทรวงการต่างประเทศรวมทั้งของตทเรานะครับในการประสานงานจัดการจับกุมนะครับเบื้องต้นทราบว่าอยู่นะครับจากฮ่องกงเนี่ยเขาเดินทางต่อประเทศจีนนะครับ อยู่ระหว่างการประสานงานจับกุมเพื่อมาดำเนินคดีนะครับส่วนข้อหาฟอกเงินนะครับในเส้นทางดังกล่าวนั้นอยู่ระหว่างการขยายผลสอบสวนอยู่นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
สำหรับที่ท่านรองอาบอกว่าในส่วนของหมอบุญเนี่ยมีความตั้งใจฉ้อโกงตั้งแต่แรกกรณีเรื่องเช็คเนี่ยแสดงว่าหมอบุญเนี่ยวางแผนว่าจะให้ดำเนินคดีแค่เพียงแต่ว่าเรื่องพรบเช็คเท่านั้นใช่ไหมท่าน
ในเบื้องต้นนี้ที่ออกเขาออกเรื่องสัญญากู้ยืมเงินเพื่อพูดง่ายๆแผนพฤติกรรมเขาชัดเจนว่าเป็นเรื่องของพรบเช็คแต่พฤติกรรมของเขาไม่ใช่เรื่องแก่การให้หาเช็คเพราะการระดมทุนโครงการต่างๆเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงเลยในเบื้องต้นผู้เสียหายหลงเชื่อคิดว่าโครงการนี้จะเกิดขึ้นจริงตั้งแต่ปีหกหกถูกไหมครับพอทอดระยะเวลานานไปถึงปีหกเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยสองปีเขาไม่เห็นอะไรเลยในการลงทุนนี้จริงๆเพราะฉะนั้นน่ะเมื่อมีโครงการอยู่จริงถือว่าปกปิดข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแสดงความเป็นเท็จให้กับทางผู้เสียหายหลงเชื่อแล้วนะครับมันเข้าข่ายเรื่องฉ้อโกงประชาชนส่วนการกู้ยืมเงินมันกลายเป็นเรื่องการกู้ยืมเงินที่ผิดกฎหมายแล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นน่ะเข้าข่ายข้อหาทั้งหมดนะครับศาลได้พิจารณาและออกหมายจับเรื่องตัวหมอบุญกับพวกเลยนะครับ
ก็แสดงว่าตั้งใจจะเอาแค่คดีเช็คคิดว่าได้ถูกดำเนินคดีแค่คดีเช็คเพื่อไม่ให้ถูกอายัดทรัพย์หรือว่ายึดทรัพย์ในอนาคต
ใช่ครับ นี่คือแผนการของเขาซึ่งตอนนี้ที่เรานั่งดูกันนะครับมันไม่ใช่เพียงการลงทุนแค่ห้าโครงการนี้กำลังตรวจสอบย้อนหลังว่ามีผู้เสียหายที่ถูกหลอกในการระดมทุนเนี่ยหลายอย่างอย่างโครงการนี้นี่ก็ไม่มีอยู่จริงนะครับ
และสตังค์ปัจจุบันเนี่ย เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยมันอยู่ที่ไหนครับท่าน
กำลังตรวจสอบเส้นทางการเงินทั้งหมด เบื้องต้นนะครับจากการตรวจสอบพบว่าพอผู้เสียหายให้เงินมากับกลุ่มผู้ต้องหา โดยจ่ายเช็คให้เรียบร้อยหรือจ่ายแล้วเรียบร้อยเนี่ยเขามีการโอนไปยังบัญชีธนาคารนะครับเสร็จแล้วก็ให้เลขาเนี่ยไปเบิกเงินสดจากธนาคารเลย โดยได้เงินสดไปล้วนๆอ่ะ
เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยนะ
ส่วนใหญ่เป็นพฤติกรรมแบบนี้เลยนะครับอย่างที่ท่านผู้การไปตรวจสอบดูเนี่ยหลักหนึ่งร้อยล้าน ไปเบิกเป็นเงินสดจากแบงก์เลย แล้วเงินสดออกไป
แล้วไอ้คนที่ลงทุนมากสุดเนี่ยในผู้เสียหายทั้งหมดกี่รายแล้วใครลงทุนมากสุดหลักเท่าไหร่
หลักประมาณห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบล้านนะครับ หกร้อยล้าน
ต่อท่านเหรอ
สี่ร้อยล้าน
ต่อท่านใช่ไหม
ต่อท่านครับ
ไอ้หกร้อยล้านเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญหรือเป็นนักธุรกิจหรือเป็นอะไร
มีทั้งนักธุรกิจที่เขาเห็นนะครับแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ที่มีความเชื่อถือ นะครับว่าโครงการจะเกิดขึ้นจริง
เชื่อถือจากโป๊กเกอร์หรือว่าเชื่อถือจากตัวคุณคุณหมอ
ทั้งสองส่วนเลย ตัวโบรกเกอร์เนี่ยก็คือไม่ได้ทำหน้าที่เป็นโบรกเกอร์โดยบริษัทสั่งการให้มาเป็นการทำหน้าที่ส่วนตัวของโบรกเกอร์เองซึ่งอยู่ใต้อำนาจของบริษัทนั้นแต่ใช้ ก็เรียกว่าสิทธิส่วนตัวของตัวเองไปแนะนำ นะครับ
แสดงว่าโป๊กเกอร์กับหมอบุญเนี่ยรู้จักกัน
ถูกต้องครับกับตัวแทนคุยกันในการที่ร่วมกัน ระดมทุนดังกล่าวนี้
แล้วการเลือกเหยื่อเนี่ยโป๊กเกอร์เป็นคนเลือกหรือว่าหมอหมอบุญเป็นคนเลือกที่ให้อ่า
มีสองส่วนเลยครับทั้งหมอบุญเป็นคนเลือกรวมถึงนะครับตัวโบรกเกอร์ย่อมรู้อยู่แล้วว่าผู้ที่มาลงทุนในบริษัทที่เป็นโบรกเกอร์เองเนี่ยรู้ว่าคนนี้มีเงินเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไปชักชวนลงทุนมาให้ลงทุนเรื่องกับหมอบุญนะครับ อย่างถามพี่ที่มีแค่ถ้าห้าล้านสิบล้านโอเคเขาก็ไม่ได้ชักชวนก็ถือว่ายังลงทุนน้อยอยู่แต่พอคนที่มีสี่ร้อยห้าหกร้อยล้านเขารู้แล้วคนนี้นะครับสามารถลงทุนได้ก็ไปชักชวนว่าโครงการนี้น่าจะมีอยู่จริงเกิดขึ้นจริง
ผู้เสียหายทั้งกี่ท่านนะเท่าที่ท่านได้รับรายงาน
ทั้งหมด ตอนนี้ยอดเต็มนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ สองร้อย สอง สองร้อยสี่สิบเจ็ดคน
สองร้อย
ซึ่งยอดมันก็ต่างกันตั้งแต่หกร้อยล้านสี่ร้อยล้านบางคนห้าสิบล้านสิบล้านมีหมดครับ
สองร้อย สองร้อยกว่าท่านเนี่ยก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย กลมๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับประมาณนั้นครับ
แล้วส่วนใหญ่ก็อ้างว่าไปลงทุนในห้าโครงการนี่ใช่ไหมท่าน
ใช่ครับ
แต่ปรากฏว่าห้าโครงการนี้ไม่มีตัวตน
ไม่มีตัวตนเลย ตามภาพฉายนี่เลยครับที่เขาโชว์
ส สตังค์เนี่ยเริ่มเริ่มได้ก็ตั้งแต่ปีไหนถึงปีไหน
ช่วงตั้งแต่ที่ผมที่มาแจ้งความตั้งแต่ปีหกหก จนถึงหกเจ็ดเนี่ย
ระยะเวลาสองปีใช่ไหมท่าน
ครับแต่ช่วง ภาคหลังเนี่ยช่วงตั้งแต่พฤษภาขึ้นมาปีหกเจ็ดเนี่ยเริ่มมีผู้เสียหายมากขึ้นเนื่องจากเช็คมันเด้งคือเวลาการทำสัญญากู้ยืมเงินมีสามเดือนหกเดือนสิบเดือนปีนึกออกไหมฮะทีนี้พอเขาไม่ได้ดอกเบี้ยเขาก็ทวงถามถูกไหมครับข้อที่หนึ่งข้อที่สองพอครบสัญญา เช็คเขาไปขึ้นเงินเช็คก็เด้งก็ตามทวงถามของเงินต้นคืนก็ไม่ได้นั่นคือปัญหาที่สะสมทับซ้อนกันมาเรื่อยๆ
จริงๆหมอบุญเนี่ยเอาสตังค์ไปใช้ในธุรกิจไอ้เก่าของเขาไหม
อยู่ระหว่างเส้นทางการตรวจสอบทั้งหมดว่าเงิน หลังจากที่ได้แล้วไปเส้นทางไหนไปยักย้ายถ่ายเทไปส่วนไหนไปฟอกเงินส่วนไหนนะครับ
ธุรกิจเก่าเขาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นโรงพยาบาลมีสักกี่แห่งนะท่าน
ตอนนี้ที่สำรวจได้ประมาณ สี่ห้าแห่งครับ
ในประเทศหรือว่าต่างประเทศ
ที่สำรวจได้ ในประเทศ
สี่ห้าแห่ง
ครับ
ในเครือทั้งหมดเลย
ในเครือทั้งหมดที่เขาร่วมลงทุนรวมถึงเขามีมีบริษัทด้วยนะครับที่ไปลงทุนในบริษัทของเขาเอง เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็ทำการตรวจสอบทั้งหมดในส่วนที่เขายักย้ายถ่ายเทเงินไปยังบุคคลหนึ่งคนใดซึ่งต้องผิดข้อหาร่วมกันฟ้องกันแน่นอนนะครับในส่วนนี้กำลังดำเนินการขยายผลต่อนะครับ
ส่วนเมียกับพันกับลูกอ่าตรงเนี้ยไปมีส่วนเกี่ยวข้องคือเป็นคนเซ็นสลักหลังเช็คอย่างเดียวความผิดอื่นมีไหม
ก็คือเป็นผู้ถ้าถามก็คือการเป็นตัวการร่วมแบ่งหน้าที่กันทำตัวภรรยากับลูกณตอนนี้ที่ชี้ชัดคือการนะครับร่วมเซ็นนะครับลงลายมือชื่อหลังเช็คเป็นการค้ำประกัน นะครับในตัวเช็คดังกล่าวนั้น และก็ลงรายชื่อในเรื่องสัญญาเงินกู้ด้วย นะครับ
แล้วการที่ไปอยู่ที่จีนเนี่ยอนาคตเนี่ยคิดว่าจะได้ตัวคุณหมอ
จะพยายามถึงที่สุดนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนเดือดร้อนนะครับเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นทรัพย์สินที่เขาถูกยักย้ายถ่ายเทนะครับเราจะดำเนินการถึงที่สุดนะครับเพื่อนำทรัพย์สินกลับมาคืนกับพี่น้องประชาชนทุกคนที่เป็นผู้เสียหายให้ได้
แต่ปัญหาก็คือยังไม่รู้ว่าสตังค์เจ็ดพันมันอยู่ที่ไหนแล้วเอาไปทำอะไรเนี่ยตรงเนี้ย มันไม่อันตรธานไปแล้วเหรอ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบทั้งหมดยืนยันว่ามีจุดหนึ่งจุดใดที่สามารถตรวจสอบได้ยึดอายัดได้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหมดจะดำเนินการในส่วนเกี่ยวข้องตามระเบียบข้อกฎหมายอย่างเคร่งครัดครับ
มีการเอาไปใช้ในช่วงวัคซีนช่วงนั้นด้วยไหม
พวกนั้นมันมันก่อนนะครับต้องมาดูโครงการที่เขาเคยไปหลอกหรือเปล่าในพวกวัคซีนนะครับว่าไปทำโครงการอะไรอีกไหมนะครับ
ผู้เสียหายส่วนใหญ่เป็นบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยซึ่งเสียหายตั้งแต่ระดับหลักร้อยล้านขึ้นไปเนี่ยมีการไปแจ้งความที่กองปราบเนี่ยเป็นเพราะเขาเชื่อมั่นคำว่าในหมอบุญหรือเปล่าซึ่งเป็นอาจารย์สอน
ผมว่าเป็นคำโฆษณาชวนเชื่อสองเขาก็อ้างเรื่องว่าตัวเขาเองก็มีโรงพยาบาลสองมีอยู่ในตลาดหลักทรัพย์มีหุ้นอยู่จริงถูกไหมครับก็เลยหลงเชื่อว่ามีการพัฒนาแบบนี้จริงแต่โครงการดังกล่าวเมื่อไม่อยู่จริงก็คือการหลอกลวงโดยชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
ลูกสาวคนที่ถูกออกหมายจับเนี่ยมีการสลักหลังเช็คด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วผู้หญิงคนหนึ่งที่เปลี่ยนนามสกุลนะ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่ามีการกล่าวอ้างว่าถูกปลอมลายมือชื่อนะครับและห่วงเวลานั้นเขาไม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับถ้าพบว่ายังมีส่วนในการกระทำความผิดก็ต้องออกหมายจับ ครับอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานอยู่
เยอะไหมฮะผู้หญิงคนนี้ก็สลักหลังเช็ค
ก็ผู้เสียหายมาแจ้งเนี่ยเป็นเป็นพ่วงๆและเป็นตัวคดีอยู่เดี๋ยวขอตรวจสอบทั้งหมดมูลค่าก็ทั้งหมดรวมแล้วทั้งหมด
มูลค่าเท่าไหร่ครับ
เจ็ดพันห้าร้อย ล้านนี่นะครับ
ผู้หญิงคนที่เปลี่ยนนามสกุลเนี่ยนะ
คนที่ลงทุนกำลังตรวจสอบเพื่อไล่เรียงอยู่นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับผู้เสียหายท่านใดนะครับที่นะครับถูกฉ้อโกงนะครับก็สามารถมาดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนคณะนี้ได้นะครับเพื่อดำเนินการรวบรวมหลักฐานทั้งหมดนะครับดำเนินการตามกฎหมายต่อไปขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณมากๆครับ
หมดเนี่ยคุณผู้ชมทั้งห้าโครงการที่ที่บอกไปนะคะไม่มีอยู่จริงค่ะก็เข้าแจ้งความหลอกลวงนะคะซึ่งทาง ตรีธิปกพูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็ถ้ามีผู้เสียหายเพิ่มเติมก็ขอให้มา ภาพ
มีมี
การแล้วก็ลงทุนก็กลายเป็นว่าเออชัดเจน
อ๋อเขาก็อ้างตรงนี้ได้
เสาเข็มยังไม่ตอกเลย
ถ้าถ้า ถ้าถ้าสมมติว่าผมผมมาลงทุนภายในหนึ่งเดือนเขาบอกคุณอยู่ระหว่างดำเนินการพี่ก็ต้องเชื่อก่อน
เออ เออ คนมาแจ้งความบอกเสาเข็มยังไม่มีเลย
แต่พอผ่านไปปีนึงแล้วต้นเสาเข็ม
และและไอ้โรงพยาบาลชลบุรีคืออยู่ที่นาที่มันกำลังสร้างอยู่อะพี่ข้างหลังเห็นไหมที่มันกำลังก่อตอกเข็มหน่อย
ไม่ใช่อันนั้นมันไม่ใช่โครงการที่นำเสนอนี่ไง
ไม่ใช่นำเสนอนี่ไง
อ๋อ
เอาอย่างนี้เท่ากับว่าหมอบุญเขาก็เลือกเหยื่อเหมือนกันนะคนที่มีตัวเงินสูงๆที่เขาจะชักชวนเข้ามาและ
เออ
โบรกเกอร์ของพี่มีห้าล้านก็ไม่น่าหรอก
ที่มีแบบล้านสองล้าน เขาไม่เอา เขาเอาตัวที่แบบห้าสิบล้านยี่สิบล้าน
ใช่ แต่ก็แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้โบรกเกอร์ที่พาเข้ามา
เพื่อเป็นการชักชวนปากต่อปากไป
โบรกเกอร์ดูมีความผิดไหมพี่
ก็เขาย่อมจะรู้หรือไม่รู้ก็ต้องอยู่ที่เขาเจตนาเขาเพราะเขาย่อมจะรู้ในโครงการไม่อยู่จริงแล้วเขายังไปชักชวนเขามาลงทุนอีก
โบรกเกอร์เนี่ย
ร่วมกันไหมอ่ะ
คน present เนี่ยต้องรู้ว่ามีไม่มีต้องศึกษาก่อน
ต้องรู้
ครับไม่ได้
คุณไป present มั่วซั่วไม่ได้
พี่จะบอกผู้การบอกให้มาลงทุนกับผมนะแต่พี่รู้ในใจแล้วว่ามันไม่อยู่จริงพี่ก็หลอกเขา
จะเอาตังค์เดียวไม่ได้ ก็ร่วมกันกระบวนการร่วมกัน
อืม โบรกเกอร์ก็มีเหตุจูงใจไงเพราะได้เงินไงคนนั้นก็ไม่สนใจว่ามีไม่มี
ครับ
ตอนนี้ต้องคิดนะแต่แค่ทำอะไร
อย่าไปใครมาชวนอย่านะ
ไม่มี